ปานะครับ แล้วก็สุดท้ายโรงเรียนบ้านหนอง
อันนี้ยังหนาวอยู่ลูก
นะครับ
นะหนาวอ่ะ
อันนี้ก็เป็นทุนการศึกษานะครับ ที่ครูบาเจ้าได้ มีเมตตาธรรมเพื่อแก่ นักเรียน นะครับซึ่งในวันนี้ก็มีหมดทั้งหมดก็เก้าโรงด้วยกันนะครับ แต่ละโรงเรียนก็ได้ซาวทุนนะครับ
เออ เออพี่น้องคนบ้านให้ถอยไปก่อนครับให้รอนเข้ามาก่อนเนาะ เอาไปให้ถอยไปก่อนครับ เดี๋ยวพ่อหกจะแจกที่หลังครับขอให้รอแล้วก่อนนะครับ อ่าแต่โรงเรียน ตัวมาเลยนะครับตัวเลี้ยงมาเลยนะครับ เอาป้ายโรงเรียนนำหน้ามานะครับ
โอ้หมดแล้วก็นักเรียนอ่ะ
เดี๋ยวพี่น้องที่หาผ้าห่มนะครับเข้าเป็นโมเลยนะครับ
นักเรียนนักเรียนหมดยังครับนักเรียน
คือผู้นำแต่ละตำบลนะครับ จัดหมู่เลยนะครับ อ่าหมู่หนึ่ง แล้วก็หมู่หนึ่ง แม่สวยหมู่หนึ่งเจดีย์หลวงหมู่หนึ่งนะครับแถวเขาแถวยาวเลยนะครับ มันจะง่ายนะครับ
ครับครับครับ
นี่ผมพอให้ผมเป็นหมู่ด้วยนะครับ ขอให้จัดตามหมู่นะครับตำบลแต่ละตำบลจัดเป็นหมู่เลยนะครับ หมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามผู้ช่วยเกี่ยวพอเลยนะครับหลวงผู้ช่วยที่มาตัวนะครับ ขอรับผิดชอบตำบลของท่านด้วยนะครับเพื่อความเรียบร้อยเนาะ มันจะไม่ได้ซุ่มซ่าซุ่มซ่านนะครับ อ่า ต่อไปหมู่สี่อยู่นี่เนาะแล้วคนหมู่สี่อยู่ไหนนี่ แล้วแถวเจดีย์หลวงอยู่ไหน อ่าจัดแถวครับจัดแถวทั้งหมดจัดแถวแถวยาวไปเลยครับ อ่าวันนี้เข้ามาเป็น เป็นหน้า เป็นแถวยาวนะครับจัดเป็นแถวยาวไปเลยครับ อ่าจัดจัดแถวยาวเลยนะครับ เอาแต่ที่หลวงหมู่หนึ่งก็เนาะ อ่านั่นไปหมู่สี่ไปละเรียนหมู่สี่อยู่ไหน อ่าหมู่สี่หมู่หนึ่งหมู่สอง หมู่สามนะครับ อ่าผู้ช่วยจะจัดแถวหน่อย นะครับ ผู้นำแต่ละหมู่จัดแถวไปแถวนั้นเนาะ ต้องเข้ามาใกล้ด้วยโยนไปทางหลังพุ่นต้องมาทางหน้านี่ด้วย